โอ้สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิซูใน Minecraft กับช่อง อาร์ นอ สามแปดสามสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับ ซึ่งเราอยู่ในซีรี่ย์เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน และวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมุมกล้องนะก่อนนะครับ เปลี่ยนไว้เลย โอเค พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็จะไปตัดต้นไม้กัน เพื่อมาทำที่คราฟ เพื่อจะได้คราฟสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเรานะครับ แล้วเราต่อไปเราก็คราฟคราฟแล้วก็คราฟโต๊ะคราฟมานะครับ เพื่อทำสิ่งมหัศจรรย์ เช่น ค้อนเอาไว้ขุดหินนะครับ ไม่ก็ขวาน ตอนนี้เราก็ทำที่ขุดหินก่อน เรากำลังจะไปขุดหินแล้วเราก็คราฟที่เอาไว้ตัดต้นไม้ด้วยก็คือขวาน พอเราไปตัดต้นไม้แล้วเราก็จะลงใต้ดินกันนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะลงดินสักหน่อย แต่ต้องทำที่ขุดดินก่อนนะครับ ซึ่งที่ขุดดินนั้นไม่ได้ทำยากเลยนะ อย่างแรกแปรรูปไม้ก่อน แล้วผมก็ทำสติ๊กไม้ ไม้สติ๊ก แล้วก็ทำที่ขุดดินนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเร่งเวลาให้นะครับ เพื่อเป็นความประหยัดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าโกรธผมเลยที่เร่งเวลานะครับ ก็เร่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยเราก็จะขึ้นไปกันนะครับ พอเราขึ้นไปแล้ว ผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะทำอะไรดี อืม อืม ทำอะไรดีล่ะครับ อ้อ เราควรจะคราฟ ที่เผานะครับ พอเราที่เผามาแล้ว ผมอยากทำฐานเพื่อทำทอส ผมก็พยายาม อุ้ยผม ไม้แปรรูปมันใช้ไม่ได้ผมลืม เดี๋ยวผมมันต้องใช้ไม้สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาไม้แบบที่ยังไม่แปรรูปก่อนนะครับ ตัดสดๆจากต้นนะ เป็นต้นสนมั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะตัด ต้นไม้ แต่อย่างแรก ผมก็จะทำที่ ผมก็ตัดไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราก็จะลงใต้ดิน ผมว่าจะสร้างบ้านใต้ดินนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำถ่านกันนะครับ เนื่องจากผมขี้เกียจขุดไปหาถ่าน ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ ซึ่งมันก็สะดวกดีนะครับ แต่การขุดถ่านจะได้เยอะกว่า และตอนนี้ผมก็จะทำไม้สติ๊กนะครับ แล้วก็ลงไว้ ผมก็จะเอาไม้ไปใส่ในเตาเผานะครับ เพื่อทำชาโคอีกครั้ง ซึ่งผมใส่แล้วอันหนึ่ง ตอนนี้ก็รอถ่านไว้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปคราฟทอส เพื่อมาปักในบ้านนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาปักในบ้านนะครับ โอเคครับ หลังจากเราไป เรากำลังจะเอาไปปักในบ้านนะครับ แต่เราก็ต้องลงไปกันก่อน ถึงจะปักได้ ตอนนี้ผมว่าจะลงใต้ดินครับ แต่ผมขอไม่เลือกนะ ผมขอขุดหินดีกว่าครับ เพื่อความรวดเร็วผมก็จะเร่งความเร็วเช่นเดิมนะครับ ถ้าใครบอกว่ามันเร็วเกินไปก็แล้วแต่ดิ ก็ตามนั้นแหละครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เร่งจนเสร็จแล้ว เราก็จะขึ้นไปกัน โอ้ ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะครับ monster อาจจะเกิดได้ ตอนนี้ผมก็หิวมากๆ ต้องการอาหาร ผมก็จะหาวิธีทำซุปนะครับ ว่าซุปมันทำยังไงนะครับ รู้สึกมันต้องใช้เห็ดแดงด้วยนะครับ แต่เราก็เห็นแต่เห็ดขาว เพราะฉะนั้นเราจะไปตามล่าสัตว์กันนะครับ โอเค เราเจอสุนัขจิ้งจอกซึ่งมันไม่มีเนื้อดรอปนะครับ เราเจอแกะฝูงนึงครับ เราก็สับไปตัวหนึ่ง สับเลยครับ ผมอยากได้อีกตัวนะครับ โอ้ผมเกี่ยวฆ่าสุนัขจิ้งจอกไปด้วยนะครับ ตีตายแล้วครับ อาหารชั้นเลิศ อาหารชั้นเลิศมากๆ อาหารระดับมิชลินครับ ตอนนี้ผมก็จะไปทำอาหารนะครับ เออ ตอนนี้ผมก็จะไปทำอาหาร เพื่อเอามาดำรงชีพนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอแมงมุมแล้วผมก็ฆ่ามันไปที่เรียบร้อย ผมเจอ creeper ผมกลัวเหลือเกิน อย่าเข้ามาอ่ะ Creeper มันไม่ดีครับอย่าไปเล่นกับมัน มันเป็นสิ่งอันตรายมากครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะไปทำงานโอ้ยเด็กเวรเอ้ยมันมีเด็กจากไหนก็ไม่รู้นะมาจากไหนเด็กเรียน เด็ก อันนี้มันเด็กเอ๋อครับ แล้วผมก็เจอพ่อนะครับผมไปฆ่าลูกมัน พ่อมันโกรธผมมากผมปิดดีกว่าผมกลัวผมไม่มีอาวุธ ผมไม่มีอาวุธนะครับตอนนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องปิดอย่างเดียว ปักทอดครับ ต้องปักอีกที่ ตอนนี้ผมก็จะเอาเนื้อมาย่างนะครับ แล้วเราก็หาฟืนกัน ใช้อะไรดีนะ ผมว่าใช้ ไม้บล็อกดีกว่า แบ่งมาสักครึ่งหนึ่งนะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะรอเนื้อไปเรื่อยๆนะ แล้วผม ก็จะทำกับดัก monster นะครับ เพื่อผมจะได้มีวิวนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้เจอมันนะ ตอนนี้ผมก็จะเร่งความเร็ววิธีทำนะ เพราะตอนนี้มันก็จะน่าเบื่อหน่อยๆผมก็เลยต้องวิ่งเร่งเวลานะ ตอนนี้ผมก็เร่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากได้เวลมาก โอเคครับตอนนี้เราก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเนื้อออกมา แต่ตอนนี้ผมก็จะหาวิธีคาบเตียงก่อน แต่รู้สึก วัสดุผมอาจจะไม่พอนะ ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยนะ แล้วก็เตรียมสลับมาก่อนนะ แต่ก็อุปกรณ์ไม่พอเหมือนเดิมนะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะ คราฟแปรไม้รูปแปรรูปไม้กันนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าจะคราฟเตียงแต่วัสดุมันไม่พอจริงๆด้วย แล้วตอนนี้ผมก็รอ monster นะครับอุ้ยเป็นพ่ออันนี้ญาติมันชัวร์ แม่มันฮะ อันนี้แม่มันชัวร์ แม่มันชัวร์ ผมจะฆ่ามันฆ่าทั้งตระกูลเลยอ้าวขวานผมแตก ซอมบี้ ดูร้ายเป็นญาติกันดูร้ายมาก ตอนนี้ผมก็จะ ทำยังไงต่อดีผมก็จะรอให้ช้านะ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถึงเวลา อันสมควรนะครับ ที่จะลาท่านผู้ชมนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ จบ เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ